วันเนี้ยเจ้า siren head หัวตุ๊กแกมันออกมาแปลงร่างไดโนเสาร์เราอะ ดูสิมันกำลังแปลงร่างไดโนเสาร์เราให้กลายเป็นตัวอะไรแล้ว นี่มันซอมบี้นี่นะ และเจ้าซอมบี้ก็ออกไปกินสัตว์ต่างๆในฟาร์มของเราหมูเด้งก็วิ่งมาเจอเข้า แล้วหมูเด้งของเราก็รีบวิ่งหนีใหญ่เลย เรามาเอาใจช่วยหมูเด้งในการปราบซอมบี้กันดีกว่าทุกคน
นาชามาแล้วค่ะ
ดูเหมือนว่า เจ้า siren head หัวตุ๊กแกกำลังจะทำการทดลองอะไรบางอย่างในห้องทดลองของมัน เหมือนจะวิจัยทำน้ำยาปีศาจอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ สวัสดีทุกคนวันนี้ลาบูบูและหุ่นยนต์โกโกวากำลังออกมาทำไร่ทำนาทำสวน แล้วก็มีเจ้าหมูเด้งนำทีมไดโนเสาร์ ออกมาป่วนหรือออกมาช่วยกันนะ น่าจะออกมาป่วนคนทำไร่ทำนาซะมากกว่าซะละมั้ง ดูแกะของเราสิ น่ารัก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่มันเจ้าไซเรนหัวตุ๊กแกเอาน้ำยาแปลงร่าง เอาน้ำยาแปลงร่าง มาแปลงสัตว์ในฟาร์มเราให้กลายเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย แปลงร่าง ดูเหมือนว่าเจ้าไซเรนหัวตุ๊กแกจะนำน้ำยาแปลงร่างที่มันทดลองมาแปลงร่างสัตว์ต่างๆในฟาร์มเรา ให้กลายเป็นเหล่าซอมบี้แสนดุร้าย นั่นไงมันฉีดน้ำยาที่มันทดลองเข้าไปในหมูแล้ว แล้วหมูนั้นก็แปลงร่างเป็น ซอมบี้หมูอ้วนตุตะเลยเหรอเนี่ยหน้าตาเนี่ยน่าเกลียดน่ากลัวชะมัดเลย แม้กระทั่งไดโนเสาร์ของเรา มันยังจะแปลงร่างไดโนเสาร์เราอีกเหรอเนี่ย และแล้วเจ้าไซเรนของตุ๊กแกก็ฉีดยาเข้าไปในไทรเซราทอปส์ของเราและแปลงร่างเป็น นี่มันซอมบี้ตำรวจนี่นะ และแล้วเหล่าซอมบี้ก็วิ่งออกไล่จับไดโนเสาร์เราเพื่อจะทำอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์ต่างๆก็ตกใจเหล่าซอมบี้ที่บุกอาละวาดในฟาร์มของเรา แล้วแบบนี้ ไดโนเสาร์จะรอดไหมเนี่ย และเหล่าไดโนเสาร์ที่หนีซอมบี้ไม่ทันก็ถูกเจ้าซอมบี้ไล่กินแล้ว หุ่นยนต์โกโกวาซอมบี้ออกอาละวาดในฟาร์มของเราเพียบเลยพาลาบูบูออกไปจัดการจับเจ้าซอมบี้เดี๋ยวนี้เลย ลุย ดูท่าหุ่นยนต์โกโกวาที่โกรธน่าดูนะ โอ้โห ดูปืนของหุ่นยนต์โกโกวาสิกระสุนลูกใหญ่มากเลยทุกคน เจ้าเหล่าซอมบี้ก็ออกไล่กินไดโนเสาร์ของเราตามฟาร์มแต่ว่าหุ่นยนต์โกโกวาเราก็ยิงปืนสกัดกั้นเอาไว้แล้วก็ในที่สุดก็จัดการซอมบี้ได้อีกหนึ่งตัว แต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะเจ้าซอมบี้อ่ะ ก็วิ่งไล่กินไดโนเสาร์เราอยู่แล้วลาบูบูก็มาทิ้งระเบิดใส่มันสุดยอด เหลือแต่วิญญาณไปเลยเจ้าซอมบี้ตัวร้าย หุ่นยนต์โกโกวากับลาบูบูก็ออกต่อสู้กับเหล่าซอมบี้ แต่ว่าเนื่องจากเหล่าซอมบี้มันมีมากเกินไปหุ่นยนต์โกโกวาและลาบูบูก็พลาดท่าเสียทีมันไปแล้ว และแบบนี้ใครจะปกป้องฟาร์มแห่งนี้กัน หมูเด้งรีบวิ่งก่อนสงสัยหมูเด้งอ่ะจะสู้กับเหล่าซอมบี้ไม่ไหวหรอกมันมีเยอะเกินไป โอ้โห ดูเหมือนหมูเด้งอ่ะจะวิ่งไปรอบโลกเลยเนี่ยเมื่อกี้วิ่งไปกำแพงเมืองจีนอันนี้วิ่งมาสหรัฐอเมริกาอีกแล้วเนี่ย แล้วหมูเด้งก็จะวิ่งหนีไหวไหมเนี่ยเจ้าซอมบี้มันก็ตามมาไม่ลดละเลยหมูเด้งหนีก่อน
ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ย
ดูสิไม่ว่าหมูเด้งจะวิ่งไปทางไหนของโลกเจ้าซอมบี้ก็วิ่งตามหมูเด้งใหญ่เลย หมูเด้งต้องรวมพลังแล้วสู้มัน
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยอ้ายเล่นน้ำกันนั่นไงฮิปโป
มันต้องเจอพลังของหมูเด้งแล้วหน่อยเป็นไง สุดยอดเหล่าซอมบี้ก็ล้มตายกันหมดเดี๋ยวเอ้ยยังไงอันเนี้ยเอ้ยทำไมซอมบี้มันลุกขึ้นมาได้อีกอะเนี่ยเอ้ย หมูเด้งก็รู้ตัวสู้ไม่ไหวแล้วก็เลยต้องโทรหากำลังเสริม โดเรมอนมาช่วยหมูเด้งหน่อย โดเรมอนมีของวิเศษอะไรมานำเสนอช่วยหมูเด้งหน่อยเร็ว
ฮิปโป ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยอ้าย
ตัวใหญ่จริงๆด้วย นี่มันน้ำยาเพิ่มขนาดนี่นะ
Mouth so wide in the pool
ลุยเลยหมูเด้ง
hippo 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 ฮิปโปตัวใหญ่ๆ
สุดยอด เจอหมูเด้งเรากระโดดทับทีเดียวเหล่าซอมบี้แพ้ราบคาบไปเลย พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไป บ๊ายบาย